นี่ก็เป็นการต่อสู้เรื่องต่อต้านการเกณฑ์ทหารด้วยมโนธรรมสำนึกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย จริงๆ ถึงอาจจะเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทย แต่เป็นเรื่องที่ยอมรับในเวทีระดับโลกอยู่แล้วของสหประชาชาติ หรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้เอง ก็มีคนที่ทำแบบผมเนี่ยมากมาย ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทำให้ระบบเกณฑ์ทหารมันดีขึ้น เรามีการต่อสู้ในระบบรัฐสภากันแล้ว แต่ว่ายังจำเป็นที่จะต้องเรียกร้อง ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสิทธิทางมโนธรรมสำนึกของปัจเจกบุคคลที่รัฐไม่ควรพรากออกไป วันนี้ก็เป็นการสืบพยานวันแรกนะครับ ตอนเช้าเนี่ยที่ผ่านมาก็คือมีทางพยานฝ่ายโจทก์เนี่ยอยู่2ปากนะครับ ก็คือสัสดีนะครับ แล้วก็ตำรวจนะครับ จากนั้นก็ตอนบ่ายก็จะเป็นรอบของผมนะครับ อาจารย์ทศนะครับ แล้วก็ยังมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งด้วยนะครับ ก็จะมีอาจารย์สุรักษ์ศิวรักษ์ มีเพื่อนสมัยเรียนกับผมที่จะยืนยันว่าผมเชื่อแบบนี้มานานมากแล้วนะครับ แล้วก็สสวิโรจน์ด้วย
พอจะประเมินสถานการณ์ได้บ้างไหมอะคะ ว่าจะมีทิศทางเป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่สามารถที่จะประเมินอะไรได้มากนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นการต่อสู้เรื่องต่อต้านการเกณฑ์ทหารด้วยมโนธรรมสำนึกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทย ดังนั้นก็ไม่เคยที่จะมีตัวอย่างแบบนี้มาก่อน ก็เป็นสิ่งใหม่ แล้วก็ผมก็จะรู้พร้อมๆกับพวกเราทุกคนนั่นแหละครับ จริงๆ ถึงอาจจะเป็นเรื่องใหม่ในประเทศไทย แต่เป็นเรื่องที่ยอมรับในเวทีระดับโลกอยู่แล้ว เป็นสิ่งที่อยู่ในการยอมรับของสหประชาชาติ แล้วก็มีการต่อสู้เรื่องนี้นะครับในหลายประเทศ แม้กระทั่งอย่างประเทศที่ยกเลิกเกณฑ์ทหารไปแล้ว เช่นเยอรมนี หรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้เอง ก็มีคนที่ทำแบบผมเนี่ยมากมายเลยนะครับ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงทำให้ระบบเกณฑ์ทหารมันดีขึ้น ประเทศเราเนี่ยยังไม่มีคนทำไม่มีคนต่อสู้เรามีการต่อสู้ในระบบรัฐสภากันแล้วบ้าง แต่ว่ายังจำเป็นที่จะต้องเรียกร้อง ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสิทธินะครับ ทางมโนธรรมสำนึกของปัจเจกบุคคลที่รัฐไม่ควรพรากออกไป
หลังจากนี้แผนจะต้องทำอะไรต่ออีกไหมคะ
ก็ต้องต่อสู้กันต่อไปนะครับ จนถึงที่สุดก็ไม่ว่าจะกระบวนการยาวนานแค่ไหนก็รอได้แล้วก็ยอมรับได้ เพราะผมประกาศเรื่องนี้ตั้งแต่ผมอายุ 18 ปี ก็คือปี 2557 นี่ผ่านมา 11 ปีแล้วนะ ดังนั้นถ้าหากจะยาวนานอีกมากกว่านี้นะครับ ก็รอได้ เพราะนี่เป็นการต่อสู้ไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนบุคคลเท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องการยืนยันนะครับถึงอนาคตของสังคมไทยที่ดีกว่าเดิมด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Prachatai รวมถึงสนับสนุนการทำงานของพวกเรา ด้วยการสมัครสมาชิก Facebook ในราคา 79 บาทต่อเดือน หรือสมาชิกบน YouTube เริ่มต้นเดือนละ 35 บาท หรือสนับสนุน Prachatai รายปีที่เว็บไซต์พร้อมรับของที่ระลึก ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนและเป็นแรงใจให้กับพวกเรา Prachatai เสมอมา